เจ้า จัมโบ้นะครับ ครับต้องถอยออกมาไกลๆนะครับ งัวตัวใหญ่แห่ง
เอาสำหรับเจ้ารถถังนะครับ
เจ้าจัมโบ้
เขาแพนเรื่องน้ำเชื้อไปแล้วนะครับคือตัวนี้นะครับเขาขายให้เกษตรกรสามารถสัมผัสได้นะครับ
ทีมงานโฉกและนิเนะ
เขาจะขายที่ราคา สามพัน บาทนะครับบอกเลยนะครับประมาณอีกหกเดือนนะครับ
อืม อีกหกเดือนจะรีดน้ำเชื้อครับชุดละสามพันทางที่ป่าตู่ประกาศไว้นะครับเจ้า
เขาประกาศไว้นะที่นี่เลยนะครับ นะครับ ชุดนะครับว่ามันโดสนะครับชุดละนะครับขั้นแรกก็สิบสองโดสถึงสิบห้าโดสนะครับ
ตัวนี้เจ้าจัมโบ้
สิบสองหลอดถึงสิบห้าหลอด สามพัน บาทนะครับถ้าเขาได้น้ำเชื่อนะครับบอกเลยนะครับ
มีแผนจะรีดแล้วนะครับเจ้ารถถังทางคุณนะครับ
เกษตรกรบ้านเขาใส่ได้แน่นอนนะครับราคานี้นะครับ นะครับ
ไปลงใน TikTok รถรถโตเกียว เราว่าที่หมูหันตัว แม่อสมตัวที่ผมติดตามอยู่ตลอด อืม ตัวแม่อสมเราเยี่ยไหนเรามาแต่